BTS จะมีรายการทอล์กโชว์พิเศษของตัวเอง พร้อมทำการแสดงสดใน KBS หนุ่มๆวง BTS ศิลปินชื่อดังแห่งเกาหลีใต้กำลังจะมีรายการทอล์กโชว์ของตัวเองนะคะในรายการ Let's BTS ทางช่อง KBS พร้อมกับทำการแสดงสดให้ผู้ชมดูแบบสดๆอีกด้วย KBS จะออกอากาศรายการพิเศษเต็มไปด้วยความหวังในชื่อ Let's BTS ในเดือนมีนาคมนี้ เพื่อเน้นไปยังข้อความของหนุ่มๆที่ให้กำลังใจ และคำปลอบโยนที่พวกเขาจะมอบให้ รายการทอล์กโชว์นี้จะขยายข้อความแห่งความหวังของหนุ่มๆด้วยการพูดคุยอย่างจริงใจ และการแสดงแบบสดๆ ทีมโปรดักชันได้บอกใบ้ถึงปฏิกิริยา ระหว่างหนุ่มๆและแฟนๆ และได้บอกว่า Let's BTS ไม่เพียงแต่แสดงผลงานศิลปะของ BTS ในฐานะศิลปินระดับโลกเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงเรื่องราวของพวกเขาในฐานะหนุ่มที่อาศัยอยู่ในช่วงเวลาเหล่านี้ด้วย จะมีช่วงที่พวกเขาแบ่งปันการสนทนาที่ลึกซึ้ง เรื่องราวต่างๆ จะคลี่คลายในรูปแบบต่างๆ โดยคาดว่าจะสื่อถึงความสะดวกสบายแบบหนึ่งที่มี BTS เท่านั้นที่สามารถนำเสนอได้ ทีมโปรดักชันยังได้บอกอีกว่า stage พิเศษที่แตกต่างก่อนหน้านี้อยู่ในระหว่างการเตรียมการ ความพิเศษจะเป็นโอกาสที่จะรู้สึกถึงพลังแห่งความสบายใจที่มอบผ่านเสียงเพลง นอกจากนี้ยังมีแขกรับเชิญที่เป็นเหล่าเพื่อนคนดังอีกด้วย แม้ว่าจะยังไม่ทราบว่าพวกเขาจะเป็นใครก็ตาม รายการทอล์คโชว์นี้นะคะมีกำหนดให้นำเสนอ dynamic ที่สนุกสนานเพิ่มมากขึ้น และดำเนินรายการโดยชิงดงยอบ และนักแสดงตลกยอดนิยมอย่างจางโดยอน รายการ Let's Go BTS ของขวัญพิเศษที่ BTS มอบให้กับแฟนๆทั่วโลกจะออกอากาศในวันที่ 29 มีนาคมเวลา 22:40 น.ตามเวลาท้องถิ่นประเทศเกาหลีใต้ ทางช่อง KBS 2TV นะคะ
ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ